ช่วยหน่อย พกความแพ้พ่าย จากตายเมื่อรักมีลอย
แหม
หัวใจเหงางอย กลับบ้านอีสานวันนี้
เสียงดีซะด้วย
ลง รถทัวร์มายาโม ร้องไห้โฮ
อะไรหลายเสียง
แม่สาวทักษิณทำพี่
หลายเสียงนี่หลายเสียง
รักละอ่านกลมลู หลอกลวงให้ช้ำชีวิตทุ่มใจเต็มที่ ทำหัวใจพี่ปวดร้าว
แอดคาราบาว
จาก
โอ้โห
อีสานบ้านเกิดเมืองนอก
พี่แอด
สู่เมืองชมพร สดฟ้าเมื่อคาหน้าหนาว ใจน้องไม่แน่ สาวสวนกาแฟทำเฝ้า
ดาวบ้านดอน
จริงใจเพียงเอวเรือแรงลืมขนม
โอ้โห
เสือนยาง ลง เลิศเมืองละตีมา
เฮ้ยจิบหาย
แม่ขอพิเศษหน่อย
ปาก
ยาโมชา
โอ้โห
ลูกมาให้ยาช่วยหน่อย
ติ๊กชิโร่
ยืมคำเพพาย จากใจ เมื่อรักนี้เฮียเหนื่อยใช่ไหม
ประยุทธ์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 
ลง รถทัวร์ทำไมอ่ะ เมืองราชสีมา
ว้าว
คิดถึงผมไหม
คิดถึงไหม
คิดถึงใช่ไหมล่ะ
ประยุทธ์ประยุทธ์รับ
รับรางวัลจาก
อยากให้ผมกลับมา
โบนัสด้วยรับโบนัสด้วย
เจหนึ่ง
รูปร่างแกนี่ไม่น่ามีตังค์เลยนะเนี่ย
เจ้าภาพ
โอ้โหเสียเหน่งเลยนะเสียเหน่งเลย
เจน
ขอบคุณเสียงครับ
โอ้โห
อ่ะ คนชอบอีกสักเพลง ทำไมไม่หาคอนเสิร์ตเหรอ หาหมอลำมาเล่นมาอำนะ ไม่ต้องหาหรอกลิเก
เฮ้ย ติ๊บรวมนะได้รางวัลข้างบนเนี่ย
ว้าว
เท่าไหร่เท่าไหร่
เฮ้ยเอ้ยกูสัตว์ ไม่น่าเลย
อันนี้ไม่ได้ให้พิเศษเสียเหน่งให้พิเศษ
ขอบคุณเซนเองด้วย
ครับผม
เดี๋ยวร้องให้ฟัง
จ้า
เดี๋ยวร้องให้ฟัง <coughs> อ่ะเข้าเรื่องจ้ะเร็ว
อาจารย์ยอดยังไม่มาเลย
ยิ้มยิ้มมาแล้ว นักถิกำมัง
ว้าว
สมพลัก แรงใดในเล่าเท่าแรงกระเด้าไม่มี
แรงกรรมไม่มี
จานยอด คุณแม่เห็นคุณแม่ยิ้มก็ดีใจแล้ว
แม่แกเครียดมาทั้งวันไง
มี เหรอ มีเงินเดือนประจำแล้วนี่
เงินเดือนอะไร
เงินคนแก่ไง
400
ได้600
ได้แค่4อีก200ไอเด็กเฮียเขาเอาไป โอ้ไม่ได้หรอกยายเอ้ยเดี๋ยวนี้เข้าแค่400อีก200แม่งฟันได้เด็กพวกนี้ อย่าไปให้เด็กนะอ่ะ เข้าเรื่องนะ
จ้า
5 4 3 2
เงียบกันทำไมชื่อ